มะม่วงยักษ์ค่ะ ลูกไหญ่มากเลยค่ะเนี่ย เลิกออกกะมาก็จะอยากกินมะม่วง อะไร <laughs> มะม่วงลูกไหญ่มาก อืม แจ่วพริกป่น พริกป่น แจ๋วหวาน อืม น้ำลายไหล ฝานมะม่วงก่อนค่ะ ให้พ่อบ้านฝานให้กิน ลูกไหญ่มาก เขาเรียกมะม่วงอะไรไม่รู้ ข้นๆ น้ำลายไหล อืม น้ำลายไหล มาจ้า มาทานด้วยกันจ้ะ ความเปรี้ยว อืม กรอบมาก